เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็นเชฟนะครับ Chevrolet ปี สองพันสาม ขายกันถูกๆเลยครับ สามหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทเท่านั้นเองเอาไปขับใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบายครับ ราคาสุดคุ้ม เครื่องดีเกียร์ออโต้แอร์เย็นเล่มครบนะครับ สามหมื่นแปดพัน ขออภัยครับ สามหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะครับคันนี้ สามหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ด้วยครับ มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย ตัวสีมีตำหนิริ้วรอยบ้างครับ แล้วก็มีแลกเกอร์ด้านแดดเลียบ้างนะครับ สีเดิมๆบางๆครับ ไม่มีชนหนัก มีริ้วรอยตามอายุการใช้งานนะครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สามารถนัดหมายกับเจ้าของได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ภายในยังสมบูรณ์ครับ ไม่แตกหักไม่ชำรุด แผงประตูตัดลายไม้ด้วย ห้องเครื่องสะอาด คันหน้าเดิมบางนะครับ เดิมโรงงานเลย ติ๊กเกอร์เดิมยังอยู่ครบ สามหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทครับ สนใจก็ใส่ตรงเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ